สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศคือเก่าครับพี่น้อง ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศครับพี่น้อง รวยๆ กลับบ้านเฮาครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมื้อนี้นำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ อุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอ เอ้า เกี่ยวหยังกับหมอ อุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอ แต่ทำไมรักษาคนได้ เอ้า พี่น้องงงแล้ว หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเริ่มเว้าอีหยังอีกแล้ว ผมสิเว้าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปก่อน ก่อนที่จะมาเข้าหัวข้อเรื่องครับพี่น้อง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง หล้าน้อยเป็นไผ หลายๆ คนตั้งคำถามเกิดขึ้นเสมอ หล้าน้อยเข้ามาตั้งแต่ก้าวแรกจนปีกว่าแล้วครับพี่น้อง สิเข้า 2 ปีต่อไปก็คือยังใกล้ๆ สิถึงแล้ว เอาง่ายๆ ก็คือปีกว่าแล้วครับพี่น้อง สิ่งที่หลายๆ ท่านได้รับจากอุ๋งอิ๋งคืออะไรครับพี่น้อง หนึ่งเลย ความสุข ความสุขทุกอย่าง ทางร่างกาย ทางจิตใจทุกอย่าง หลายๆ ท่านครับพี่น้อง เป็นบุคคลที่ซึมเศร้า เอาบอกง่ายๆ ซะ ซึมเศร้า อาจจะบอก ขออนุญาตพูดตรงๆ เลยก็ได้ครับ บางคนซึมเศร้า ทุกข์ใจ มื้อหนึ่งจักสิเฮ็ดหยัง หลายๆ ท่านครับพี่น้อง ลูกหลานเขาไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ ไปหาทำงานต่างจังหวัด พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ ท่านอยู่บ้าน เงียบเหงาครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านก็ติดเน็ตบ้านให้แก่คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ อยู่บ้านก็อยู่ไปแล้ว เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป ก็ตามหลักคือหลายๆ ท่านก็ไม่ได้ยืนยันตัวตนทาง YouTube เนาะ ก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆ นะ ติดตามบ่ได้ คอมเมนต์บ่ได้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิเบิ่งมาเรื่อยๆ จนมื้อหนึ่งก็สิเบิ่งบ่เป็นหลักแหล่ง เพราะเฮาบ่ได้ติดตาม เฮาก็บ่ได้เบิ่งอิหยังหลักแหล่ง เลื่อนพ้อหยังก็เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง พอมื้อหนึ่งครับพี่น้อง หล้าน้อยเข้ามาครับพี่น้อง หลายๆ ท่านให้ลูกหลานยืนยันตัวตนให้ เพื่อกดติดตามช่องหลายๆ ช่อง ตระกูลลำเพลิน Official ครับพี่น้อง แม้กระทั่งหลายๆ ช่อง แม้กระทั่งช่องหนุ่มอุบลหรือหลายๆ ช่องก็ตามครับ พอติดตามครับ หล้าน้อย หลายๆ ท่านมีความสุขครับ ผมได้ยินหลายๆ คนว่าทุกข์ใจ จักสิเฮ็ดหยัง มื้อหนึ่งก็จักสิเฮ็ดหยัง ซึมเศร้า ลูกหลานก็บ่อยู่ คึดฮอดลูก คึดฮอดหลาน พอมื้อหนึ่งหล้าน้อยปรากฏตัวเข้ามา มาออดิชั่นมาเรื่อยๆ หลายคนก็ติดตามจนฮอดซุมื้อนี้ออกบ่ได้ ปีกว่าจะเข้า 2 ปีนี่ก็ออกบ่ได้ ได้ความสุขหยังครับพี่น้อง เพลิดเพลิน เหมือนหนังช่อง 3 ช่อง 7 สมัยตะกี้แหละครับพี่น้อง ละครบางละครเราติดตาม เพิ่นก็มาแค่จันทร์อังคารจังซี่นะ เพราะที่เหลือก็จักสิเบิ่งหยังจังซี่นะ พอมื้อหนึ่งหล้าน้อยเข้ามาปุ๊บ เหมือนละครเรื่องนี้ เรื่องอุ๋งอิ๋งนี่จะมาทุกวัน พอมาซุมื้อทุกคนก็มีความสุข เฮ้ย เรามีหนังเรื่องหนึ่งเลยได้ติดตามละครชื่อหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่นั้นครับพี่น้องได้เบิ่งได้มีความสุข หลายๆ คนทุกข์ใจ บ่มีหยังเบิ่ง เครียดก็ได้มาเบิ่งหล้าน้อย เพลิน บ่ได้เพลินธรรมดาครับพี่น้อง เพลินตั้งแต่เช้าจนฮอดตี 1 เพลินตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงคืน เพลินตั้งแต่เช้าจนฮอด 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม บางคนก็ใช้คำว่าขอบตาดำเอา นี่แหละครับพี่น้อง หล้าน้อยกำลังสิเฮ็ดให้หลายคนลืมความทุกข์ บางคนตึงเครียด จักสิเฮ็ดหยัง จักสิพึ่งพาหยัง ได้มาเบิ่งเพลงหล้าน้อย ได้มาติดตามหล้าน้อย ลืมสิ่งที่เราเป็นทุกข์ไป ลืมทุกอย่างที่เราไม่สบายใจ ขออนุญาตพูดถึงอีกนิดหนึ่งครับพี่น้อง บางท่านป่วยติดเตียงเนี่ย ได้เบิ่งได้ติดตามหล้าน้อย พอได้เบิ่งได้ติดตามหน่อยเพลินครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่า แม้กระทั่งผมเคยเตะฟุตบอลครับพี่น้อง กระดูกข้างหลัง บ่แม่นกระดูกหน้าแข้งนะ กระดูกเหล็กข้างหลังอะ หัก บ่ถึงกับหักเลย ก็เคลื่อนเลยนะครับ หักอยู่แต่บ่หลุดออกจากกันครับพี่น้อง ช่วงนอนอยู่กับบ้านเนาะ โอ้ มันโดนเด้ ใช้ชีวิต โอ้ อยากไปนู่นไปนี่ ผมเลยเข้าใจว่าทำไมหลายๆ ท่านที่ป่วยติดเตียง ขออนุญาตเอ่ยนะครับเนาะ เพิ่นถึงมีความสุข ผมเลยเข้าใจวันที่ตัวเองขาหักเนาะ นอน โอ้ บ่มีหยังเฮ็ด บ่จักสิไปไส พอมาคิดถึงหลายๆ ท่านที่เขาป่วยติดเตียงเสร็จแล้ว เขาได้เบิ่งหล้าน้อย ได้ติดตามน้อย จากความทุกข์ที่เขาเป็นทุกข์ในใจ เขาก็เพลินครับพี่น้อง เป็นหยังคือเพลิน บ่เพลินจั่งใด ตื่นเช้ามาตี 5 ดูจนถึง 4 ทุ่ม จะว่าเพลินบ่เอา เพลิดเพลินทุกอย่าง ลืมความทุกข์ บางคนหายป่วยก็มี บางคนนั่งไปคิดไป โอ้ย สิเจ็บสิป่วย สิอยู่ได้โดนบ่ สิทุกข์ ลูกหลานสิว่าจั่งใด เขาสิเฮาเบิ่งเฮาดีบ่ เขาสิถิ่มเฮาบ่ คิด หลังจากหล้าน้อยปรากฏตัวขึ้นครับพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านที่ป่วยที่อะไรทุกอย่าง ลืมลูกหลานแล้วครับ เราบ่คิดนำลูกหลานแล้วล่ะ เราคิดนำหล้าน้อย มีสิ่งที่หล้าน้อยเข้ามาให้ดู ให้ติดตามทุกอย่าง ดูจนเพลิน เพลินจนลืมว่าเจ้าของป่วยก็มี หลายๆ ท่านเห็นไหม แล้วล่าสุดคุณพ่อเห็นไหม อยู่ใกล้ๆ หล้าน้อย ห่างกันประมาณ 10 กว่าโล 12 โลเงี้ย ก็ให้ลูกหลานพามา หลายๆ ท่านป่วยไม่สบายก็เดินทางมาหาหล้าน้อย นี่ไง ผมถึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอ แต่ทำไมรักษาคนได้เยอะจัง แม้กระทั่งคนมีน้อยๆ นะ หล้าน้อยก็สามารถมาต่อชีวิตให้ นี่เขาเรียกเป็นหมอรักษาชนิดหนึ่งนะ รักษาความทุกข์ออกไปได้ มันจิตตกนะครับ คนเราพอเหลือเงินไม่กี่บาทเนี่ย พอมื้อหนึ่งหล้าน้อยมาประทานสิ่งดีๆ ให้กับเฮาเนาะ เฮาก็ได้ต่อชีวิต ได้คิด ได้มีไอเดียในการที่จะไปซื้อ ได้ไปใช้จ่าย จากเฮาเป็นทุกข์ หลายๆ ท่านก็โอ้ย ส่วงครับพี่น้อง หล้าน้อยมาประทาน หล้าน้อยเป็นใคร ทำไมมารักษาทุกอย่าง ผมเชื่อเลยว่า FC ที่ติดตามหล้าน้อยด้วยความจริงใจ ติดตามหล้าน้อยด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ จากหล้าน้อย หลายคนถามว่าทำไมถึงพากันติดตามหล้าน้อย ผมบอกตรงนี้เลย ให้ไปถาม FC เอาเลย ไม่ต้องถามผม FC ทั่วประเทศเขามีความสุข ได้ทุกอย่าง ผมบ่อยากสิเว้า เดี๋ยวเขาสิว่าเวอร์วัง โชคลาภก็ดี ความสุข ความทุกข์หายไป FC หลายท่านที่โรคซึมเศร้า โรคเครียด มาได้มาเบิ่งหล้าน้อย จนลืมเครียดลืมทุกข์ นี่ไง ติดตามหล้าน้อยแล้วได้หยัง ได้ทุกอย่าง หล้าน้อยกำลังจะให้เราได้รับสิ่งดีๆ แค่เราติดตามหล้าน้อยไว้ เป็น FC ที่ดีบริสุทธิ์ใจ ให้กำลังใจเชียร์หล้าน้อย ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านที่ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หลายๆ ท่านนี่ บางท่านจนแบบ โอ้ย บ่อยากเว้านะ จนปัง เอาง่ายๆ นี่ เหมือนพ่อกรรชัยเนี่ย เอา เจ้าคิดเอานะ พ่อกรรชัยหาเงินได้เป็นล้านนะ เพราะอะไร ไปคิดดู แค่ความบริสุทธิ์ใจ โชคลาภโดยตรง โชคลาภลอยก็มี มีมาทุกอย่าง นี่แหละคือความสุดยอด หล้าน้อยให้อะไรกว่า ให้พวกเราได้มากกว่าที่คิดครับ ให้ทุกอย่าง ผมก็งึดคือกันว่าสุดยอด หล้าน้อยคือสุดยอดแฮงแท้ นี่แหละครับ ผมนึกว่าหล้าน้อยไม่ใช่หมอ แต่ทำไมรักษาคนทั่วประเทศได้ที่เป็น FC หล้าน้อย และทางตรงและทางอ้อม แม่นบ่ครับพี่น้อง ทางตรงก็หลาย ทางอ้อมก็หลาย หล้าน้อยสุดยอด สุดยอดจนจักสิเว้าคำใดครับพี่น้อง หล้าน้อยนี่เป็นคนที่ว่า ถ้าคนติดตามดีๆ จะเห็นมุมมองของหล้าน้อยไม่ธรรมดา หล้าน้อยจะมองเห็นคนไหนที่แบบดูเหมือนว่าไม่ไหวแล้ว หล้าน้อยจะเดินเข้าไปหาเลย ไปดึง ไปฉุด ไปช่วยขึ้นมา หล้าน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ติดตามยาวๆ แล้วจะรู้ว่าอะไร ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไปอีกยาวนาน พวกเราจะได้เจออะไรดีๆ มากกว่านี้ FC ตัวยง FC ที่รักหล้าน้อยทั้งใจ คุณพร้อมที่จะได้รับสิ่งดีๆ จากธิดาน้อยของเฮาแน่นอน 100% ขอบคุณครับ สุดท้ายท้ายสุด ขอให้ FC ท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ก็มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ